ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะแอดมินหนูน้อยสวัสดีทุกท่านนะคะสวัสดีวันที่ 22 ตุลาคม 2565 นะคะ มื้อนี้แอดมินหนูน้อยมาสายเด้อจ้าเด้อ สวัสดีแฟนคลับ FC เลขฮานอยทุกท่านนะคะสวัสดีคุณพ่อคุณแม่แฟนคลับทุกท่านเด้อจ้าเด้อก่อนจะไปรับชมแนวทางฝากคือเก่าเด้อจ้าเด้อสำหรับท่านใดที่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจทางช่องน้ำเนาะจ้าเนาะ สนับสนุนแอดมินด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามและ ดูคลิปวิดีโอให้จบนะคะบ่ข้ามโฆษณาแอดมินหนูน้อยนะจ๊ะเนาะ มื้อนี้เป็นบุญบ้านเด้อจ้าเด้อ บุญบ้านโนนม่วงหวานนะจ๊ะเนาะบ้านโนนม่วงหวานตำบลคำเลาะอำเภอไชยวานจังหวัดอุดรธานีเด้อจ้าเด้อ เป็นบุญบ้าน มีหมอลำซิ่งแอดมินข้าไปเบิงหมอลำซิ่งอยู่ท่านผู้ชมฝ้าวมาลงคลิปให้ท่านผู้ชมคลิปนี้สิไปต่อรถแห่เด้อจ้าเด้อผู้ใดอยู่ไกลมาเด้อจ้าเด้อ ม้วนม้วนท่านผู้ชมบ่ได้ไปเต้นนำเขาดอกเนาะจ้าเนาะเพราะว่าแอดมินหนูน้อยบ่กินเหล้า สูบยาเด้อจ้าเด้อไปเบิ่งเขาเต้นกะม่วนเนาะจ้าเนาะไปเบิ่งเขาเต้นท่านผู้ชมไปเบิ่งหมอลำแล้วก็ ไปเบิ่งคนเต้นเนาะจ้าเนาะ ม่วนอยู่ท่านผู้ชมโดนๆจังได้มางานเนาะจ้าเนาะ สำหรับคลิปนี้มารับชมแนวทางเลขฮานอยกันต่อเลยเนาะจ้าเนาะสำหรับผลฮานอยเมื่อวานนี้แอดมินหนูน้อย ขอโทษทุกท่านเด้อจ้าเด้อเลขบ่เข้าเนาะจ้าเนาะได้แค่วิ่งเด้อจ้าเด้อได้แค่วิ่ง6เนาะจ้าเนาะ เลขในตารางบ่มีคู่จับเลยท่านผู้ชม ขอโทษทุกท่านเด้อจ้าเด้อสำหรับมื้อนี้มารับชมกันต่อเนาะจ้าเนาะ แนวทางเลขฮานอยรวม3รอบในตารางเดียวกันนะคะ ประจำวันที่ 22 ตุลาคม 2565 เลขในตารางนะคะ เอาคลิปนี้แอดมินหน่อยก็ จะบ่เว้ายาวเด้อจ้าเด้อ ก็จะเว้าจัก 3-4 นาทีเนาะจ้าเนาะ 3-4 นาที อย่าลืมเด้อจ้าเด้อท่านใดที่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำเนาะจ้าเนาะ เลขในตารางนะคะ 1 2 7 8 3 4 นะคะ เลขในตารางนะคะ มื้อวานนี้หลุดไปแล้วเด้อจ้าเด้อ มื้อวานนี้เข้าแค่เลขเด่นวิ่ง 6 นะจ๊ะเนาะ สำหรับมื้อนี้เด่น 1 รอง 2 นะคะ แอดมินหนูน้อยเจาะให้ทั้ง 1 กับ 2 เด้อจ้าเด้อ มักตัวใดกะเลือกจัดเอาเด้อจ้าเด้อ เด่น 1 รอง 2 วิ่งได้ รูดได้ รวม 3 รอบนะคะ พิเศษปกติและ VIP ได้แล้วหยุดนะคะสำหรับสายวิ่งบ่ผิดหวังเนาะจ้ะเนาะสำหรับสายวิ่งมาซุมื้อเลขเข้าซุมื้อเด้อจ้ะเด้อ แต่ว่าวิ่งมื้อนี้เจาะให้ทั้งสองตัวเนาะจ้ะเนาะ เด่น 1 รอง 2 วิ่งได้รูดได้นะคะ 6 ชุดเด่นนะคะ 1 2 1 7 1 8 1 3 1 4 และ 2 3 นะคะ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะสำหรับท่านใดที่สนใจครีมสบู่โทรมาสั่งจองไว้ก่อนได้เลยเนาะจ้ะเนาะช่วงนี้แอดมินหนูน้อยบ่ได้เอาของมานำเด้อจ้ะเด้อ กลับไปทำงานทางกรุงเทพแอดมินถึงจะจัดส่งให้เนาะจ้ะเนาะบ่ว่าจะเป็นครีมสบู่แล้วก็ธูป ท่านใดที่สนใจโทรเข้ามาสั่งจองไว้ได้เลย ที่เบอร์ 0926325513 นะคะ หรือว่าจะ เมมเบอร์จัดเก็บลงเครื่องทักไลน์ได้เลยเด้อจ้าเด้อช่วงนี้แอดมินก็มาขุดมันเนาะจ้ะเนาะแล้วก็เลยมาเอาบุญทางบ้านอุดร ช่วงนี้ก็เป็นบุญเนาะจ้ะเนาะก็เลย เดินสายทำบุญไปนำเลยเนาะท่านผู้ชมเนาะ สำหรับท่านใดที่ร่วมทำบุญก็อนุโมสาธุนำเด้อจ้าเด้อ สำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้เด้อจ้าเด้อขอให้ทุกท่านโชคดีเนาะจ้าเนาะ แอดมินหนูน้อยขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเด้อจ้าเด้อพ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะจ้าเนาะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ